สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเอิญเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu นะคะ D-Max 3.0M นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นปี 2019 เลขไมล์จะอยู่ประมาณ 87,000 เท่านั้นนะคะ ปีคันนี้นะ ลูกค้าได้ปีใหม่เลย ได้ปี 2019 ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถพร้อมใช้งาน 4 ประตูนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะ ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอน เพราะว่าโฉมของคันนี้นะคะ ถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลย ในส่วนของไฟนะคะ มาพร้อมกับ multi-reflector นะคะ พร้อมไฟตัดหมอก 2 ชั้นให้กับลูกค้าเลยนะ คันนี้จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์หน้าให้ลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมโลโก้ข้างหน้านะคะ จะเป็น Isuzu เป็นโครเมียมนะคะคันนี้นะ ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถ สีนี้คันนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอน เพราะว่าโครงสร้างของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆของตัวรถเลย เดี๋ยวพาชมรอบคันกันนะคะ คันนี้เป็นแม็กของ Isuzu เลยนะคะ ลูกค้าที่อยากได้ตัวรถนะคะ ที่เดิมๆโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆนะคะ ภายในของโครงสร้างนะคะคันนี้นะ เป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะน็อตเดิมๆเลย ภายในก็คือใหม่มากๆนะคะคันนี้ ตัวยางนะคะคันนี้ก็จะเป็นยางใหม่เลยนะคะ คันนี้จะเป็นตัวสูงนะคะ มีขั้นบันไดเหยียบมาให้ด้วยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวกระจกมองข้างค่ะ คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างจะเป็นสีส้มนะคะ ตัดสีเทานะคะ คันนี้จะเป็นสีส้มทั้งคันนะ ตัดกับสีเทานะคะ ราวจับด้วย ราวจับคันนี้ก็จะเป็นสีเทาให้กับลูกค้าเลยนะ คันนี้ถือว่าหล่อมากๆ เป็น4ประตูนะคะ มีขาขึ้นบันไดมาให้ด้วยเลย คันนี้เป็นแม็กเดิมนะคะ ทั้ง4ล้อเลยนะคะ มียางสำรองให้ด้วยนะ ตัวน็อตนะคะ โครงสร้างนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีหลวมอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ ภายในนะคะ อยู่ครบเลย ในส่วนของคันนี้นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นมาพร้อมสติกเกอร์นะคะ 4x4 มาให้ลูกค้าด้วยนะ ด้านหลังนะคะ ตัวไฟนะคะ เป็นไฟเดิมๆนะคะ ของตัวรถเลยนะคะ พร้อม Isuzu D-Max นะคะ โลโก้ด้านหลังเลย คันนี้ลูกค้าอาจจะเอะใจว่าเป็นป้ายนะคะ ป้ายทะเบียนของเพชรบุรีนะ ถ้าเกิดลูกค้าออกกับเรานะคะ เราจะเปลี่ยนป้ายให้ลูกค้าเป็นป้ายกรุงเทพนะคะ คันนี้นะคะที่จับด้านหลังนะคะ ที่จับของด้านหลังนะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็คือจะมีกล้องถอยให้ลูกค้าด้วยนะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ โฉมคันนี้นะคะ ถือว่า หล่อดูดีมากๆเลย พรมด้านหลังบรรจุของได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหากระบะ4ประตูแนะนำคันนี้เลยนะคะ ได้ปีใหม่ด้วยนะคันนี้ พร้อมกับสีที่แปลกตานะคะ เป็นสีส้มเลย คันนี้ถือว่า ดูดีเลยทีเดียว เดี๋ยวพาชมภายในด้านรถกันนะคะ ด้านในรถกันนะ ในส่วนของโครงสร้างคันนี้นะคะ ประตูนะคะ เป็นประตูเดิมๆของรถนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะอย่างแน่นอนนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ ถือว่าหรูหรามากๆเลย คันนี้มีลำโพงให้ข้างประตูด้วยนะคะ ในส่วนของประตูจะเป็นประตูบานเดิมของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบอย่างแน่นอน แล้วก็สีของตัวรถนะคะ เสมอกันทุกสีนะ คันนี้เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะ ภายในนะคะ คันนี้นะ จะเป็นสีดำตัดสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอันนี้จะเป็นหนังนะคะ พร้อมตะเข็บด้ายนะคะ เก็บให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นตะเข็บด้ายนะคะ สีขาว พร้อมที่จับนะคะ ที่จับอันนี้เป็นสีเดียวกับที่จับข้างนอกรถเลย ฟังก์ชันต่างๆนะคะ คันนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ พับปิดเปิดนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวล็อกด้านใน เป็นออโต้ในฝั่งของคนขับนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งทั่วไปก็เลื่อนลงได้ตามปกติเลย คันนี้นะคะจะมีช่องเก็บของให้กว้างขวางมากๆนะคะ จะมีในส่วนของที่วางแก้ววางขวดได้เลย เดี๋ยวดูโครงสร้างของรถกันนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะอย่างแน่นอน ตัวน็อตนะคะ เป็นน็อตเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะนะ ลูกค้าอยากจะเข้ามาชมตัวรถคันนี้นะคะ เข้ามาได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เลย คันนี้จะมีที่จับขึ้นให้กับลูกค้า แล้วก็จะมีที่จับด้านบนให้ด้วยนะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้เป็นฟังก์ชัน 2 ฝั่งเลย ตรงกลางจะมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu นะคะ เป็นโครเมียม แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังพร้อมตะเข็บด้ายนะคะ ตะเข็บด้ายสีขาวนะ คันนี้จะมีที่วางแก้วให้กับลูกค้าด้วย ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ มัลติฟังก์ชันเยอะแยะมากมาย คันนี้จะมีช่องเก็บของเล็กให้ลูกค้าด้วย เผื่อลูกค้าอยากใส่เหรียญใส่ของจุกจิกได้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาล ภายในนะคะ เดิมๆเลย คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังพร้อมตะเข็บด้ายนะคะ สีขาวเก็บมาให้ลูกค้า เรียบร้อย คันนี้ถือว่า สวยใหม่มากๆเลย ฝาพับนะคะ ฝาพับอันนี้นะ มาพร้อมกับตัวกระจกที่เปิดมาปุ๊บจะเป็นไฟอัตโนมัติให้กับลูกค้าเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ ยังใหม่มากๆ ด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอยเลยถือว่าใหม่กริบมากๆ ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถพร้อมใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ พาชมด้านบนกัน อันนี้จะมีไฟส่องแผนที่ให้ด้วยนะคะ สองฝั่ง ไฟติดทุกดวงนะคะคันนี้ จะมีช่องเก็บของใส่แว่นตาได้นะคะ เปิดพร้อมกันได้ด้วย ด้านบนนะคะ อันนี้ลูกค้าที่อยากจะใส่ของเก็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีช่องเก็บให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านบนคอนโซลนะคะ คอนโซลอันนี้นะคะ ตัดเป็น two-tone ให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ พร้อมตะเข็บด้ายสีขาวเลย ใหม่มากเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของช่องเก็บของนะคะ ฝั่งคนนั่ง ช่องเก็บของนะคะ เก็บได้ทั้งหมด2ฝั่ง ก็คือด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย คันนี้นะคะ ถือว่ากว้างมากๆ แล้วก็เก็บของได้เยอะมากๆด้วยนะคะ ในส่วนของฝั่งคนนั่งนะคะ ก็จะมีช่องไฟให้เหมือนเดิม ไฟติดทุกดวงนะคะ เป็นอัตโนมัติเลยนะคะคันนี้ ติดอัตโนมัติ เหมาะกับคนที่ชอบนั่งรถแล้วก็แต่งหน้าในรถเลยนะคะ แล้วก็มีส่องแผนที่ให้ด้วยตรงกลางนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะอันนี้ เบาะหนังนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ภายในนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ตรงนี้จะมีที่วางแก้วให้ลูกค้าด้วยนะคะ วางแก้ววางของได้ วางขวดน้ำได้เลยนะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ คันนี้เป็น CD ด้วยนะคะ หน้าจอคือยังใหม่เอี่ยมมากๆเลยคันนี้ พร้อมมัลติฟังก์ชันต่างๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันเหมือนกับเปียโนเลยนะคะ เป็นเหมือนปุ่มเปียโนเลย ครบครันมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ตัวช่องแอร์นะคะ คันนี้ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ทรงแบบเปลี่ยนเลยนะคะคันนี้ ถือว่าครบครันมากในคันเดียว มีช่องเก็บของให้นะคะ ถือว่ากว้างขวางพอสมควร ถ้าลูกค้าเก็บของเสร็จก็สามารถวางพิงไหล่ได้ด้วย เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ โครงสร้างนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆของรถเลย ด้านหลังนะคะ จะเป็นคล้ายกันนะคะคันนี้จะเหมือนกับด้านหน้าคือเหมือนกันรอบคันเลยนะคะ ตัวจับประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวที่จับด้านนอกเลยนะคะ อันนี้นะคะจะมีที่จับให้กับลูกค้าด้วยเลย ที่จับอันนี้นะคะ จะครบครันตรงที่สามารถมีคนแก่หรือเด็กอย่างเงี้ยค่ะ จะสะดวกสบายมากๆ เพราะว่าจะช่วยพยุงได้เยอะนะ แล้วก็ราวจับด้านบนนะคะ คันนี้นะคะ ได้ราวจับนะคะ ถ้าเป็นราวแบบนี้นะ ราวจับอย่างนี้ได้ทั้งหมด4ฝั่งเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่จับอันนี้นะคะ ได้ทั้งหมด4ฝั่งเหมือนกัน เท่ากับว่ามีที่จับในรถนะคะ คือ8อันเลย ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังเหมือนกัน สีน้ำตาลนะคะ พร้อมตะเข็บด้ายนะคะ สีขาวเลย คันนี้นะคะ จะมีช่องแอร์ให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็จะมีที่เสียบ USB ให้กับลูกค้าด้วย มีช่องเก็บของเล็กๆ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้ลูกค้าเลยนะคะสำหรับใส่เอกสารได้ ด้านในนะคะ ถือว่าเรียบหรูมากๆคันนี้ ในส่วนของด้านในนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆของรถเลย ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถพร้อมใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย บรรจุของวิ่งออกต่างจังหวัดได้สะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ลูกค้าที่กำลังสนใจคันนี้นะคะ อยากดูตัวรถตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ทักมาหาเอิญได้เลยนะคะ หรือโทรเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ 097-169-3884 นะคะ ชื่อเอิญนะคะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ชมกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ ห้องเครื่องจะใหม่เงาขนาดไหนกันนะคะ พาชมในส่วนของห้องเครื่องของคันนี้กันนะคะ โครงสร้างของคันนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบคือการันตีได้เลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะ ไม่เคยชนหนักหรือพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบกลมๆเลย ตัวน็อตนะคะ เป็นน็อตเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ ฝากระโปรงอันนี้นะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ โครงสร้างคันนี้นะคะ ไม่มีรอยงัดแงะอย่างแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงของคันนี้เลยนะ ตัวน็อตนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบนะคะคันนี้ น็อตเดิมๆไม่มีรอยงัดแงะอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างคันนี้โครงสร้างเดิมๆเลย ห้องเครื่องของคันนี้นะคะ สวยๆเลย ห้องเครื่องของคันนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีอันนี้นะคะ มาจากโรงงานของตัวรถเลยนะ มีรอยแต้มสีนะคะ จากโรงงานนะคะ ทุกจุดเลยนะคะคันนี้ ลูกค้าได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะคะ เหมือนมือหนึ่งมากๆเลย คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ คนที่ใช้งานคนเก่านะคะ ถ้าลูกค้าอยากเช็คสภาพคันเก่าคันนี้นะคะ สามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะ ตัวเครื่องนะคะ Isuzu นะคะ คันนี้ถือว่าเครื่องใหม่ได้แบตใหม่ด้วยนะคะคันนี้ ครบครันมากๆ ป้ายทุกอย่างนะคะ อยู่ครบนะคะคันนี้ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกได้นะคะ ออกง่ายนะคะคันนี้เลย ซื้อเงินสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ทางเรานะคะรองรับทุกสถาบันเลยนะ ภายในสวยๆเลย ห้องเครื่องนะคะ สวยๆเลย สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าออกกับเราไปนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้อยากจะชมส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเซลเอิญเพชรยนต์ได้เลยนะคะ จากเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ หรือ add ไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะ ลูกค้าที่ได้คันนี้ไปนะคะ สวยถูกใจอย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ